สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่พอจอยเปิดเผยว่าเจอร์เก้น คล็อปป์พยายามอย่างยิ่งที่จะรักษาแกนหลักของทีมลิเวอร์พูลเอาไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้โดยมีรายงานว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ได้เสนอให้สโมสรต่อสัญญาใหม่กับเจมส์ มิลเนอร์และโรเบโต เฟอร์มิโนแต่ทางสโมสรตัดสินใจไม่ทำตามคำขอของเขาในขณะเดียวกันฟาบินโญและจอร์แดน เฮนเดอร์สันก็เป็นฝ่ายที่ต้องการย้ายออกจากสโมสรด้วยตนเองนอกจากนี้เจอร์เก้น คล็อปป์ยังได้แจ้งความประสงค์ที่จะต่อสัญญากับเจโอมาติปแต่ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถทำได้ในขณะนี้ไม่ต้องสงสัยแล้วว่าความสัมพันธ์ของเจอร์เก้น คล็อปป์กับนักเตะนั้นมีความหมายมากกว่าถ้วยรางวัลใดๆเขาเป็นผู้จัดการทีมที่รักและใส่ใจนักเตะอย่างแท้จริงไม่ได้โหดเหี้ยมเหมือนกับผู้จัดการทีมคนอื่นๆเจอร์เก้น คล็อปป์อยากเก็บนักเตะทั้งสองคนเอาไว้กับทีมแต่ลิเวอร์พูลกลับปล่อยตัวพวกเขาออกไปแบบฟรีๆแบบงงๆเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วและมันก็เป็นความผิดพลาดหรือเปล่าเดอะไทม์บอกว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ไม่เห็นด้วยกับทีมเรื่องปล่อยเจมส์ มิลเนอร์กับโรเบโต เฟอร์มิโนทั้งที่สัญญาจะหมดลงแล้วก็เถอะแต่ท้ายที่สุดลิเวอร์พูลก็ไม่ฟังปล่อยทั้งคู่ไปแบบฟรีๆเจมส์ มิลเนอร์ไปอยู่กับไบรตันส่วนเฟอร์มิโนไปลีกซาอุดิอาระเบียก็ไม่แปลกที่ลิเวอร์พูลจะคิดแบบนั้นหลายคนก็เดาว่าทั้งคู่น่าจะเล่นในฤดูกาลสุดท้ายแล้วตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง และยิ่งเล่นไปก็ยิ่งเห็นได้ชัดว่าเวลาของพวกเขาที่แอนฟิลด์หมดลงแล้วแต่ที่นี้ดันกลายเป็นกับว่าลิเวอร์พูลปล่อยนักเตะตัวเก่าออกไปเยอะเกินไปในคราวเดียวกันทั้งจอร์แดน แฮนเดอร์สันและฟาร์มิโยก็ย้ายออกไปด้วยถ้ามีเจมส์ มิลเนอร์อยู่อาจจะช่วยเรื่องปัญหาจิตใจของทีมในช่วงหลังๆที่ฟอร์มแกร่งๆหน่อยก็ได้ส่วนเฟอร์มิโนเองแม้จะไม่เปรี้ยงปร้างที่ซาอุแต่ลิเวอร์พูลก็ดูเหมือนจะคิดถึงเขาอยู่เหมือนกันถ้ามีเฟอร์มิโนอยู่เป็นอีกคนในตัวเลือกในแดนหน้าเจอร์เก้น คล็อปป์ก็น่าจะสบายใจขึ้นแถมฤดูกาลที่แล้วเขาก็ยิงกระจายด้วยนะครับเฟอร์มิโนยิงในพรีเมียร์ลีกไป สิบเอ็ด ลูกมีสถิติยิงต่อ เก้าสิบ นาทีเป็นอันดับที่สามโดยแพ้เพียงแค่เออร์ลิง บลาวฮาลันด์กับคอลัมวิลสันในฤดูกาลสุดท้ายที่เขาอยู่กับลิเวอร์พูลก็อดคิดไม่ได้นะครับว่าถ้าหากเฟอร์มิโนอยู่กับทีมลิเวอร์พูลต่อทีมจะยิงได้เยอะกว่านี้ไหมอาจจะเป็นแค่ข้อสันนิษฐานแต่ก็ทำให้คิดว่าเจอร์เก้น คล็อปป์น่าจะพูดถูกแล้วล่ะนะ สื่อวงในสโมสรอตาลันตายืนยันลิเวอร์พูลเปิดโต๊ะเจรจาพูดคุยกับตัวแทนของเทิร์นสคูปไมเนอร์และอาจจะมีการย้ายทีมเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ เดี๋ยวนี้หงจริงจัง มีรายงานอัปเดตข่าวล่าสุดที่อาจจะเป็นข่าวดีที่แฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลทั่วโลกต่างเฝ้ารอคอยเมื่อมีรายงานออกมาว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังแสดงความต้องการอย่างจริงจังในเดียวกันย้ายทีมของเทิร์นสคูปไมเนอร์กองกลางตัวเก่งจากสโมสรอตาลันตาเป็นอย่างมากและในตอนนี้ตัวแทนของทั้งสองฝ่ายนั้นก็ได้เริ่มต้นการเจรจากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกด้วยดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลกำลังมีโอกาสที่ดีที่จะประสบความสำเร็จในเดี๋ยวนี้ นั่นก็เพราะว่าในตอนนี้มีเพียงแค่ลิเวอร์พูลทีมเดียวเท่านั้นที่กำลังจริงจังกับดีลนี้ เดี๋ยวตามรายงานล่าสุดจากโตโตอัตแลนตาก็ได้ออกมาตีข่าวว่าอาร์เน สล็อตนั้นได้แจ้งกับผู้บริหารของสโมสรลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว่าตัวของเขานั้นอยากจะได้ตัวเทิร์นสคูปไมเนอร์อดีตลูกทีมเก่าของเขาให้กลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้งที่ลิเวอร์พูลหลังจากที่ในฤดูกาลนี้เทิร์นสคูปไมเนอร์นั้นกำลังโชว์ฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นเป็นอย่างมากกับอัตแลนตาโดยเฉพาะการบุกมาอัดลิเวอร์พูลยับถึงถิ่นแอนฟิลด์ สามศูนย์ ในเกมรอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อเดือนที่แล้วจนทำให้ณตอนนี้มีหลายสโมสรในยุโรปต่างก็กำลังให้ความสนใจและความพยายามในการคว้าตัวกองกลางชาวฮอลแลนด์รายนี้ไปร่วมทีมให้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตามทางด้านของตุโตอัตแลนตาซึ่งเป็นสื่อกระบอกเสียงของสโมสรอัตแลนตานั้นก็ได้ออกมายืนยันข้อมูลที่สำคัญเมื่อวานนี้ว่าในตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจากับตัวแทนของเทิร์นสคูปไมเนอร์โดยตัวแทนจากลิเวอร์พูลนั้นแสดงความกระตือรือร้นเป็นอย่างมากที่อยากจะปิดเดียวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมให้ได้โดยเร็วที่สุดเพื่อที่จะให้นักเตะรายนี้นั้นได้เข้าค่ายเก็บตัวช่วงปรีซีซั่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมรายอื่นๆและณตอนนี้การเจรจาของทั้งสองฝ่ายนั้นก็กำลังดำเนินไปอย่างเข้มข้นแต่ก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตออกมามากเท่าไหร่นักสำหรับเดี๋ยวนี้เพราะยังไม่ถึงช่วงจบฤดูกาลและตัวของนักเตะยังไม่ต้องการพูดคุยเรื่องอนาคตของตัวเองในตอนนี้จนกว่าฤดูกาลนี้จะสิ้นสุดลงโดยคาดการณ์กันว่าสโมสรอัตแลนตานั้นจะมีราคาในใจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการปล่อยตัวเทิร์นสคูปไมเนอร์โดยเชื่อกันว่าค่าตัวจำนวน หกสิบ ล้านยูโรนั้นน่าจะเพียงพอที่จะทำให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จในเดี๋ยวนี้และแม้ว่าณตอนนี้ทางสโมสรยูเวนตุสจะเป็นทีมที่แสดงความสนใจในตัวของเทิร์นสคูปไมเนอร์เป็นอย่างมากแต่ลิเวอร์พูลก็มีภาษีที่ดีกว่าด้วยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะการที่เทิร์นสคูปไมเนอร์จะได้กลับมาร่วมงานกันกับอาร์เนสล็อตเจ้านายเก่าของเขาอีกครั้งที่ลิเวอร์พูล ด่วนสื่ออังกฤษเชื่อว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสเสียอลิซงเบเกอร์ออกจากทีมหลังกำลังได้รับความสนใจอย่างมากจากทีมในลีกซาอุดิอาระเบีย สโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษกำลังเตรียมที่จะพบกับเรื่องที่ปวดหัวอีกครั้งแบบไม่หยุดพักจากทีมฟากฝั่งอาหรับเมื่อมีรายงานมาว่าในตอนนี้ทางอลิซงเบเกอร์ยอดนายทวารเจ้าของฉายาผู้มีนั้นกำลังตกเป็นเป้าหมายในความสนใจจากหลายทีมในลีกซาอุดิอาระเบียและมีความเป็นไปได้ที่อลิซงเบเกอร์อาจจะตัดสินใจย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ถ้าหากได้รับข้อเสนอที่เป็นค่าเหนื่อยจำนวนมหาศาลแบบไม่สามารถปฏิเสธได้ แม้ว่าก่อนหน้านี้จะเคยมีเคสของนักเตะชื่อดังหลายคนที่หวังไปโกยรายได้มหาศาลแต่ก็ไม่สามารถเอาตัวรอดในลีกแห่งนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยตามรายงานนี้มาจาก The Guardian สื่อชื่อดังบนเกาะอังกฤษก็ได้ออกมาตีข่าวว่าณตอนนี้ได้มีทีมในลีกซาอุดิอาระเบียหลายสโมสรต่างกำลังล็อกเป้าในความสนใจในการย้ายทีมของนักเตะลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่องและดูเหมือนว่าโมซาลาห์และอลิซงเบเกอร์นั้นจะเป็นสองผู้เล่นตัวหลักที่ทีมในลีกซาอุดิอาระเบียจะต้องเร่งทำการคว้าตัวไปร่วมทีมในลีกของพวกเขาให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ โดยในรายของโมซาลาห์นั้นคาดการณ์กันว่าจะมีข้อเสนอในระดับที่สูงยื่นมาที่ลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนเพราะทีมในลีกแห่งนี้จ้องที่จะคว้าตัวโมซาลาห์ไปร่วมทีมให้ได้ตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว ในขณะที่ทางด้านอลิซงเบเกอร์นั่นถือได้ว่าเพิ่งจะตกเป็นข่าวลือล่าสุดแต่ก็มีรายงานว่าความสนใจในตัวของผู้รักษาประตูชาวบราซิลรายนี้เป็นเรื่องจริงโดยคาดการณ์กันว่าอาจจะมีข้อเสนอจำนวนมหาศาลยื่นเข้ามาให้กับอลิซงเบเกอร์ให้พิจารณาในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนและก็มีความเป็นไปได้ที่อลิซงเบเกอร์นั้นอาจจะย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียตามเพื่อนซี้ของเขาอย่างฟาบินโญและโรเบโตเฟอร์มิโนที่ย้ายไปค้าแข้งในลีกแห่งนี้อยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว โดยณตอนนี้นะครับอลิซงเบเกอร์มีอายุ สามสิบเอ็ด ปีแล้วแต่ตัวของคนนั้นก็ยังคงได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้รักษาประตูระดับโลกแถมตัวของคนนั้นก็ยังเหลือสัญญาระยะยาวกับสโมสรลิเวอร์พูลอีกสามปีเลยทีเดียวดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าหากทีมในลีกซาอุดิอาระเบียต้องการที่จะกระชากตัวอลิซงเบเกอร์ไปจากลิเวอร์พูลจริงๆ ทีมเหล่านั้นก็จำเป็นจะต้องจ่ายค่าตัวระดับสูงและอาจจะสูงเป็นสถิติโลกใหม่สำหรับในตำแหน่งผู้รักษาประตูเลยก็ว่าได้ รวมไปถึงเรื่องค่าเหนื่อยนั้นก็เชื่อได้ว่าอลิซงเบเกอร์อาจจะได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มเติมจากทีมในลีกซาอุดิอาระเบีย ห้าถึงหก เท่าที่ตัวเขาได้รับอยู่กับลิเวอร์พูลเลยทีเดียวแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ยังไม่มีรายงานมาว่าเป็นสโมสรไหนกันแน่ในลีกซาอุดิอาระเบียที่อยากจะได้ตัวอลิซงเบเกอร์ไปร่วมทัพแต่ก็เชื่อได้ว่าน่าจะมีการเฉลยออกมาให้เห็นกันในเร็วๆนี้เพราะณตอนนี้ตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าร้อนกำลังใกล้ที่จะเปิดทำการเต็มแก่แล้วนะครับ ด่วนมีรายงานว่าอาเนสลัตว่าที่ผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลได้ขอให้สโมสรเซ็นสัญญากับดานี่โอโมเพลย์เมเกอร์ชาวสเปนจากอาบาไลซิก ลิเวอร์พูลเคยทุ่มเงินซื้อโดมินิกโซบอสไลมาจากสโมสรเดียวกันนี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วแต่ผลงานของนักเตะชาวฮังการียังไม่เข้าที่เข้าทาง โดยสื่อสเปนอย่างนาซิอองนาวรายงานมาว่าสล็อตใกล้ที่จะตกลงย้ายมาคุมทีมลิเวอร์พูลและได้วางแผนการเสริมทัพไว้แล้ว บาร์เซโลนาให้ความสนใจในตัวของโอโมเช่นกันโดยสัญญาฉบับปัจจุบันของโอโมมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ ห้าสิ เอ็ดจุดสี่ ล้านปอนด์ โดยสื่อดังกล่าวอ้างว่าสล็อตได้ขอให้บอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลจ่ายค่าฉีกสัญญาดังกล่าวเพื่อเป็นการตัดหน้าบาร์ซ่าคว้าตัวโอโม ดาวเตะในวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้เป็นเพลย์เมเกอร์สารพัดประโยชน์เล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวาและกองกลางตัวรุก ฤดูกาลที่แล้วเขาได้รับบาดเจ็บหลายครั้งได้เล่นลงเล่นเป็นตัวจริงกับอาบาเลซิกเพียงแค่ ยี่สิบ นัดรวมทุกรายการ อย่างไรก็ตามเมื่อฟิตสมบูรณ์เขาก็เป็นผู้เล่นคนสำคัญของอาบาเลซิกและมีส่วนร่วมกับประตูของทีมถึง สิบสาม ลูกโดยยิงไป แปด ลูกกับอีก ห้า แอสซิสต์ โดยในโอโมคว้าแชมป์เดเอฟโพคาวสองสมัยและ เด เอฟ แอล ซูเปอร์คัพหนึ่งสมัยในเยอรมนีเขามีคุณภาพและประสบการณ์ที่จะช่วยยกระดับทีมลิเวอร์พูลของสล็อต สัญญาฉบับปัจจุบันของเพย์เมเกอร์ทีมชาติสเปนกับอาบาเลซิกจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งคุณคิดว่าลิเวอร์พูลควรที่จะจ่ายค่าสัญญา ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญากับดานิเอล โอโมตามที่อาร์เนสล็อตต้องการหรือไม่ เจอร์เก้น คล็อปเปิดเผยว่าคุณแม่ของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนมาพบเขาที่ศูนย์ฝึกแอซ่าเทรนนิ่งเซ็นเตอร์เพื่อขอขอบคุณที่เปลี่ยนชีวิตลูกชายของเธอเช้านี้คุณแม่ของเทรนต์มาหาผมเพื่อกล่าวคำขอบคุณและบอกลาเป็นครั้งสุดท้ายเจอร์เก้น คล็อปกล่าวเธอเล่าให้ฟังว่ากังวลแค่ไหนตอนเบรนแดน โรเจอร์ออกไปและตอนที่ผมเข้ามาใหม่ๆมีคนบอกเธอว่าผู้จัดการทีมต่างชาติมักไม่สนใจนักเตะจากอะคาเดมี่เธอเลยเป็นห่วงอนาคตของเทรนต์มากๆแต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างก็ออกมาดีเกินคาดผมรู้จักคุณแม่ของเทรนต์ตั้งแต่ตอนที่เขาเซ็นสัญญาฉบับแรกๆและดีใจที่ได้เจอกับเธออีกครั้งเธอทำหน้าที่คุณแม่ได้อย่างยอดเยี่ยมและผมก็ดีใจที่เธอมีความสุข ส่วนเทรนต์ผมก็แค่ผลักดันเขาไปในทิศทางที่ถูกต้องที่เหลือเขาจัดการเองได้ทั้งหมดเพราะเขามีพรสวรรค์ที่เหลือล้นผมเชื่อมาตลอดว่าเขาจะก้าวขึ้นไปเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่และเขาก็ทำได้จริงๆ เจอร์เก้น คล็อปเป็นคนให้โอกาสเทรนต์ลงเดบิวต์ทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลตอนอายุ สิบแปด ปีและอยู่เคียงข้างเขามาโดยตลอดในเส้นทางจนถึงทุกวันนี้จากเด็กในอะคาเดมี่สู่รองกัปตันทีมระดับโลกก็ไม่แปลกใจเลยที่ครอบครัวของเทรนต์จะรู้สึกขอบคุณเจอร์เก้น คล็อปอย่างมากและเทรนต์เองก็คงคิดถึงเจอร์เก้น คล็อปมากที่สุดเพราะถ้าไม่มีเจอร์เก้น คล็อปผลักดันเขาอาจจะไม่มีวันนี้ แฮร์รี่เคนยกจอร์แดนแฮนเดอร์สันอดีตเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษของลิเวอร์พูลคือคนที่โดนมองข้ามฝีเท้ามากที่สุด แฮร์รี่เคนดาวยิงฟอร์มฮอตของไบเยิร์นมิวนิกออกมายกย่องจอร์แดนแฮนเดอร์สันอดีตเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษว่าเป็นนักเตะที่คนมองข้ามฝีเท้าไปเยอะมาก แฮร์รี่เคนย้ายจากท็อตแนมสเปอร์มาอยู่กับไบเยิร์นมิวนิกในปี สองพัน ยี่สิบสาม และทำผลงานได้อย่างสุดยอดในฤดูกาลแรก ด้วยการซัดไปแล้ว สี่สิบสี่ ประตูกับอีก สิบสอง แอสซิสต์จากการลงสนาม สี่สิบห้า เกม เขาพูดถึงจอร์แดน แฮนเดอร์สันตอนให้สัมภาษณ์กับ โก ดอท คอม ในช่วงเล่นเกมใบ้คำเมื่อถูกถามถึงคำว่า underrated หมายถึงโดนประเมินค่าต่ำไป โดยแฮร์รี่เคนก็ตอบทันทีว่าจอร์แดน แฮนเดอร์สัน แฮนเดอร์สันเคยเป็นตัวหลักของลิเวอร์พูลในยุคของเจอร์เก้น คล็อปป์และมีส่วนสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับอัลอิติฟากในลีกซาอุดิอาระเบียในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยค่าตัว สิบสอง ล้านปอนด์และย้ายมาอยู่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ถึงแม้ว่าเส้นทางการแข่งขันของแฮนเดอร์สันจะไม่เป็นไปตามที่หวังหลังจากย้ายออกจากลิเวอร์พูลแล้ว แต่แฮร์รี่เคนซึ่งเคยลงเล่นร่วมกับจอร์แดนแฮนสันในนามทีมชาติอังกฤษซึ่งลงเล่นร่วมกันมาอย่างยาวนานยืนยันว่าเขารู้จักฝีเท้าของแฮนเดอร์สันเป็นอย่างดีและชีวิตทั้งในและนอกสนามอนาคตของแฮนเดอร์สันยังไม่แน่นอนหลังมีข่าวว่าอาแจ็กซ์อาจจะขายเข้าออกจากทีมหลังไม่สามารถเข้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าได้เนื่องจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมต้องการลดเพดานค่าเหนื่อยของนักเตะลง เราปิดท้ายกันที่วิเคราะห์บทสัมภาษณ์จาก Anfield Index มรดกของเจอร์เก้น คล็อปป์กับลิเวอร์พูลวิวัฒนาการเชิงกลยุทธ์ของลิเวอร์พูลภายใต้เจอร์เก้น คล็อปป์การอำลาลิเวอร์พูลของเจอร์เก้น คล็อปป์ถือเป็นการปิดฉากยุคสมัยที่พลิกโฉมสโมสรอย่างสิ้นเชิงเอ็ดดี้ กิฟต์กล่าวในพอดแคสต์ Anfield Index ว่าเจอร์เก้น คล็อปป์มีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงสโมสรครั้งใหญ่จากช่วงเวลาแห่งความไม่แน่นอนสู่จุดสูงสุดของวงการฟุตบอลยุโรปเอ็ดดี้ กิฟต์เน้นย้ำว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ได้สร้างความคาดหวังใหม่ตั้งแต่ก้าวเข้ามาในแอนฟิลด์ตอนที่เจอร์เก้น คล็อปป์เข้าร่วมเราต่างก็ต้องการให้ใครสักคนมาเปลี่ยนวัฒนธรรมของสโมสร การมาถึงของเขาจุดประกายความหวัง ดังปรัชญาของเจอร์เก้น คล็อปป์ที่ว่าเปลี่ยนความสงสัยให้เป็นความเชื่อเป้าหมายของเขาไม่ใช่แค่การพัฒนาผลงานแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณของลิเวอร์พูลทำให้สโมสรเป็นทีมชั้นนำทั้งในและต่างประเทศภาวะผู้นำและวิสัยทัศน์ของเจอร์เก้น คล็อปป์กิฟชี้ให้เห็นถึงความเป็นผู้นำที่โดดเด่นของเจอร์เก้น คล็อปป์ซึ่งผสมผสานความสามารถในการสร้างแรงบันดาลใจและความอัจฉริยะทางแท็กติกเจอร์เก้น คล็อปป์ไม่ใช่แค่สร้างทีมแต่เขาสร้างครอบครัวแนวทางนี้สร้างความผูกพันที่ลึกซึ้งระหว่างผู้เล่นและแฟนๆซึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคเจอร์เก้น คล็อปป์ความสามัคคีและความเชื่อมั่นร่วมกันนี้เป็นแรงผลักดันให้ลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะและสร้างประวัติศาสตร์การคัมแบ็กมากมายทำให้แอนฟิลด์เป็นสนามที่คู่ต่อสู้ต้องหวั่นเกรง ปรัชญาของเจอร์เก้น คล็อปป์ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสนามอิทธิพลของเขาแทรกซึมไปทั่วสโมสรนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในกลยุทธ์การสรรหาและพัฒนาผู้เล่นเขาคาดหวังสูงแต่เราก็ได้มากว่าที่คาดหวัง เอ็ดดี้กิฟกล่าวสะท้อนถึงความสามารถของเจอร์เก้นคล็อปที่ทำได้เกินความคาดหมายอยู่เสมอ ความท้าทายและความสำเร็จพอดแคสต์ก็ยังได้เจาะลึกถึงความท้าทายที่เจอร์เก้นคล็อปเผชิญ เช่น การผสมผสานผู้เล่นใหม่ และปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับพรีเมียร์ลีกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา กิฟยกย่องตัวอย่าง แมตช์และช่วงเวลาสำคัญสำคัญที่การตัดสินใจของเจอร์เก้นคล็อปมีบทบาทสำคัญ เขาชื่นชมความกล้าหาญของเจอร์เก้นคล็อปในการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเชิงกลยุทธ์ หรือการพูดเพื่อสร้างแรงจูงใจ หนึ่งในแง่มุมที่สำคัญก็คือความสามารถของเจอร์เก้นคล็อปในการพัฒนาผู้เล่น กิฟกล่าวว่าเจอร์เก้นคล็อปมีความสามารถพิเศษในการมองเห็นศักยภาพของผู้เล่นและดึงมันออกมาได้อย่างเต็มที่ เห็นได้ชัดเจนจากพัฒนาการของผู้เล่นอย่างโมเมดซาลาห์ซึ่งภายใต้การแนะนำของเจอร์เก้นคล็อปได้พัฒนาจนกลายเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในโลก มรดกและการอำลา เมื่อบทบาทของเจอร์เก้นคล็อปที่ลิเวอร์พูลสิ้นสุดลง กิฟและเคาเซอร์ได้สะท้อนถึงมรดกของเขา มันคือการชื่นชมการเดินทางและการเปลี่ยนแปลงที่เขานำมา กิฟกล่าว ความรู้สึกขอบคุณนั้นเด่นชัดเมื่อพวกเขาพูดคุยถึงความผูกพันทางอารมณ์ที่เจอร์เก้นคล็อปได้สร้างขึ้นกับชุมชนลิเวอร์พูลซึ่งจะคงอยู่ต่อไปแม้เขาจะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว บทสัมภาษณ์ของกิฟตอกย้ำถึงอิทธิพลอันลึกซึ้งที่เจอร์เก้นคล็อปมีต่อสโมสรลิเวอร์พูล การจากไปของเขาก็ไม่ใช่แค่การสิ้นสุดของผู้จัดการทีมคนหนึ่ง แต่เป็นการสิ้นสุดของยุคสมัยที่พลิกโฉมลิเวอร์พูลไปสู่จุดสูงสุดของวงการฟุตบอลยุโรป รากฐานที่คล็อปวางเอาไว้จะยังคงส่งผลต่อสโมสรต่อไปอีกหลายปี เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงภาวะผู้นำ วิสัยทัศน์ และความมุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศของเจอร์เก้นคล็อป นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบหก พฤษภาคม ชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์และกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ